เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์จี้ข้างล่างเข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้เลหลังแล้วก็มีจี้ข้างล่าง Dark เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเป็นอีเวนต์จี้ Dark ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันเยอะพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจเช่นเคยแล้วกันนะครับว่าอีเวนต์นี้ควรทำหรือว่าควรข้ามแล้วก็มีจี้ชิ้นไหนไหมที่เราควรที่จะจับจองเป็นเจ้าของที่สุดนะครับ ก็คือเป็นทีเด็ดของอีเวนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาแนะนำในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับ ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับร้านซื้อขายเกมเศรษฐี by a d p a y นะครับผมก็เป็นร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีแล้วก็รับกลาง ID เกมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นหรือว่าราคาที่ เป็นระดับนักแข่งเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นราคาที่พร้อมลงลีกเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับผมอย่าง ID นี้ครับ 2,899 บาทนะครับผมรับไปเลย costume คีมุนนะครับผมพร้อมกับ ตำนานจูนี่ costume ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีจี้ข้างล่างเนี่ยพร้อมเล่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็น ID ที่ขายออกแล้วนะครับผมใครที่สนใจกำลังจะมองหา ID สวยๆแจ่มๆอยู่นะครับก็แนะนำเป็นร้านแอดแพรเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้แอดแพรก็รับ ID เป็นจำนวนมากนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะซื้อหรือว่าจะขาย ID ก็สามารถติดต่อแอดแพรมาได้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาคุยราคากับแอดแพรได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับอ่ะโอเคมาเรามาดูที่อีเวนต์กันต่อนะครับก็สำหรับอีเวนต์ในรอบนี้นะครับผมไม่ได้มีแค่จี้เครื่องราง Dark ที่กลับมานะครับแต่ว่ามีจี้เครื่องราง Dark ที่เป็น เวอร์ชันใหม่มาด้วยนะครับอย่างเช่นบอททาสีกำแพงเหล็กนะครับหรือว่าปืนหลุมดำกักขังหรือว่าจะเป็นเรืออวกาศ drop หรือโดรนนินจานะครับแล้วก็รองเท้า drop ทาสีก็มาเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าอีเวนต์เนี้ยนะครับในจี้เครื่องราง Dark ทั้งหมดเนี้ยเราควรจะหาชิ้นไหนดีนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของจี้เครื่องรางที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมีหลุมดำย้าย dimension นะครับผมแล้วก็แพ็กสวิตดัมวิงนะครับแล้วก็จะเป็นปืนหมัดเพชรเวอร์ชัน Dark นั่นเองนะครับ นะครับผมก็เราสามารถมาดูเปอร์เซ็นต์นะผมที่เป็นเวอร์ชัน Dark ได้ตรงสมุดภาพตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างเช่นรองเท้า drop ทาสีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ 75% นะครับจ่ายค่าบรรณาพื้นฐานและทาสี2 turn นะครับผมบวกเพิ่ม 15% นะครับหลัง turn ที่2นะครับแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือ 50% สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับผมซึ่งก็เพิ่มจากของเดิมนะครับอันนี้นะครับเพิ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมจะลอง search ให้แล้วกันว่า มันของเดิมมาละมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ดูกันนะครับผม นี่ครับรองเท้า drop ทาสีนะของเดิมอยู่ที่ 70% นะครับเพิ่มมา 5% นะแล้วก็เพิ่มความสามารถที่ 2 ด้วยนะครับจาก 45 เนี่ยเป็น 50% นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูชิ้นอื่นบ้างครับโดนินจานะครับตัวนี้นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับ 50% นะครับผมสร้าง landmark เพิ่มเติบโตทีละ 10% เมื่อไปแสดงผลนะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างเนี่ยโอกาส 40% นะครับย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันนะครับอันนี้น่าจะเพิ่มมาสัก 5% มั้งถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่า มันของเก่าเนี่ย มันน่าจะ ขอไปนะผมพิมพ์ผิด โดนนินจาใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะ เปอร์เซ็นต์ของเดิมนะครับผม นี่ฮะ 38% นะก็เพิ่มมา 2% กับอันนี้เพิ่มมา 5% นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่อยากได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มก็ทำอีกชิ้นหนึ่งก็ได้หรือถ้าเกิดว่ามีของเก่าอยู่แล้วไม่อยากทำก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูปืนหลบด้านกักขังกันบ้างครับอันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ก็ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกนะผมก็ 85% ตั้งหลุมดำนะครับอันนี้ความสามารถ original เลยนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาจาก80 เป็น 85 นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการขังคุกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มมาถึง 40% นะครับจากของเดิมประมาณ 35% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม2ความสามารถนะแล้วก็บอร์ดทาสีกำแพงเหล็กครับเพิ่มมาอย่างละ 5% เหมือนกันนะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นจี้ใหม่นะมีมาด้วยกัน4จี้นะครับทีนี้นะผมเดี๋ยวเรามา ลองพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าชิ้นไหนเนี่ยมันน่าหาที่สุดนะครับโดยความเห็นส่วนตัวผมแล้วนะครับจี้ที่มาใหม่ในรอบนี้เนี่ย มีแค่ชิ้นนี้ครับที่น่าหานะส่วนอันนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอยากจะเอาไปใช้กับตัวละครสายล้มก็เอาไปใช้ได้นะครับผม แล้วก็จี้ข้างล่างที่กลับมาเนี่ยอันเนี้ยเป็นทีเด็ดของอีเวนต์เลยนะครับผมในหน้าตารางนี้เนี่ยมี3จี้ด้วยกันนะครับที่กลับมานะต้องบอกว่าเป็นจี้ข้างล่างที่ยังคงได้ใช้ในณปัจจุบันตอนนี้อยู่นะครับอย่างเช่น หลุมดำย้าย dimension อย่างเงี้ยสามารถเอาไปใช้ได้กับตัวไหนก็ได้นะอย่างเช่นไกอานะครับผมหรือว่าคีมุนก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็แพ็คพิทักษ์นะครับผมไม่ใช่แพ็คพิทักษ์แพ็คสวิตเดอะมันวิงนะครับผมอันเนี้ยนะครับเป็นจี้ของสายวิกนะซึ่งหลักๆที่จะเห็นใช้อยู่ก็คือ costume พิวนะครับที่จะใช้จี้ชิ้นนี้นะครับใครที่มีพิวแล้วยังไม่มีจี้นี้นะก็นำไว้หาไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธคู่กายของน้องเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับอันนี้เป็นทีเด็ดที่สุดในอีเวนต์นี้เลยครับต้องบอกว่าเป็น จี้ที่ไม่มีไม่ได้นะครับก็คือ dark ปืนหมัดเพชรนั่นเองนะครับผมปืนหมัดเพชรเนี่ยเป็นจี้ข้างล่างที่ ใช้ในการเล่นลีกในทุกๆตัวละครเนี่ยจำเป็นต้องใส่หมดเลยครับถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่มีการ debuff นะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยการ debuff ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผม ก็ปืนหมัดเพชรเนี่ยเราจะพบเจอกันบ่อยมากในการเล่นกับตัวละครคีมุนนะครับผมหรือว่าไกอาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เป็นจี้ข้างล่างชิ้นหนึ่งที่ ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับตัวละครที่ว่าไงดีล่ะ เอาไว้ลงลีกอะครับ ว่าง่ายๆนะครับ เป็นจี้เครื่องรางที่แบบเป็นทีเด็ดของอีเวนต์เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ใครที่มีเวอร์ชั่นเก่าแล้ว อาจจะไม่ต้องหาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าคนที่ยังไม่มีหมัดเพชรเลยเนี่ยนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าต้องหานะครับ เพราะว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่เอาไว้ใช้แก้ทางตัวละครที่มี debuff เป็น skill แบบเขาเรียกไงอะใช้ debuff เป็นอาวุธนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นคีมุนหรือว่าไกอาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมเป็นการ์ดตัวละครที่เราจะ พบบ่อยมากนะครับในการเล่นนะแล้วก็เป็นตัวละครที่มี debuff สุดอันตรายเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งนี้นะครับ เราก็สามารถป้องกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็จากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่าชิ้นไหนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในอีเวนต์นี้นะก็คือปืนหมัดเพชรที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นชิ้นนี้ครับหลุมดำย้าย dimension นะครับแล้วก็แพ็กสวิต Double Wing นะครับ3ชิ้นเนี้ยนะครับผมอันนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสายวิกอย่างเช่นพิวอย่างเงี้ยก็น่าหามาใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่ทำให้เราเนี่ยจบวิกได้ง่ายมากนะครับโอเคนะครับส่วนในหน้านี้เนี่ยนะครับผมสิ่งที่น่าหานะก็คือชิ้นนี้ครับถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวละครที่ใช้หลุมดำอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าหาไว้ก็ดีครับเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทั้งสองความสามารถนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำนะแต่ยังไงเนี่ยอันดับหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือปืนหมัดเพชรครับชิ้นนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นจี้เครื่องรางที่ใช้ได้กับหลายๆตัวละครแล้วก็เอาไว้แก้ทางการตัวละครที่โหดด้วยนะครับผม ก็นะครับหลักๆจะประมาณนี้เลยนะครับส่วนวิธีการตามหาเนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่าหาแบบ basic basic กันนะหา S4 ชิ้นก็สามารถปิดได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากจะมีข้อมูลตรงไหนที่จะมาเพิ่มเติมที่ผมตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอื่นอีก อย่างเช่นว่าตัวละครตัวเนี้ยสามารถใช้จี้ไหนได้บ้างนะครับในอีเวนต์นี้นะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับแต่ผมจะกลับมาตอบให้แล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับทุกๆตัวละครเนี่ยจำเป็นจะต้องมีหมัดเพชรในตัวนะครับเพราะว่าเอาไว้กัน debuff นั่นเองนะครับถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีเนี่ยแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับสำหรับปืนหมัดเพชรเวอร์ชัน Dark ที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับผมก็ขอสิ้นสุดการแนะนำในคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เราจะมาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ